ป้าก็ถักมาถึงแถวที่ 29 ใน pattern นะคะ ถึงแถวที่ 29 แต่จริงๆตัวของป้านะป้าถักมา 33 แถวแล้วนะคะ 33 34 แถว จะยาวกว่าของใน pattern นะ ทีนี้เวลาเราจะใส่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นพลิกเข้าไปด้านใน ป้าถักคนละแบบกับตัวนี้นะ อยากลองทั้งสองแบบไงว่าอันไหนมันจะยากกว่ากัน ป้าว่าอันนี้แหละยากกว่า <laughs> พลิกด้านในเข้าไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่เราเกี่ยวเส้น เกี่ยวเฉพาะเส้นหลัง ก็จะอยู่ตรงขอบของขวดนะคะ ของป้ารูปร่างจะไม่เหมือนใน pattern นะ ใน pattern จะเป็นอ้วนๆกว่านี้นะคะ ของป้าจะเป็นผอมๆนะ เพราะว่าป้าเอาอันนี้ เอาอันที่ถักขึ้น 6x มาทำต่อ แต่อันนี้เราจะขึ้นต้นจากด้านบนเลย ตัวเขาจะอ้วนๆกว่ากันนะคะ อ้วนๆสั้นๆป้อมๆ แต่ของป้าจะเป็นยาวๆ เพราะว่าป้าจะทำใส่ขวดยาวด้วยนะ ป้าก็คือเปลี่ยน pattern ไป คือถักไปเปลี่ยนไปเพิ่มไปอย่างนั้นแหละของป้าน่ะ แต่ว่าของพวกเราก็ถักตาม pattern ได้เลยนะคะ ไม่เท่าขวดไม่เท่าชาวบ้านเขาก็ยุ่งยากแบบเนี้ย นี่นะคะ พอใส่เข้าไปแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้มันพลิกด้านในออกมาทีเนี้ยก้นก็ไม่สวยแล้ว สรุปแล้วตัวนี้ต้องถักหุ้มก้นด้วย ตัวนี้ป้าจะถักอีกแบบนึงไง ตัวนี้อันนี้จะเป็นด้านนอกอยู่ ตัวนี้ป้าถักพอถึงตรงนี้ใช่ไหม พอจะเกี่ยวเส้นหลังป้าพลิก พลิกแล้วถักข้างใน ถักกลับโซ่หนึ่งแล้วก็ถักกลับมา วนวนวน วนกลับด้าน ถักจากด้านใน วนกลับมาเสร็จแล้วก็ 4xV นั่นแหละ แถวที่ถักผิดนั่นแหละเนี่ย แถวเนี้ย ถักเกี่ยวเส้นหลังไปด้วยแล้วก็เพิ่มไปด้วย 4xV 4xV เกี่ยวเฉพาะเส้นหลัง เสร็จแล้วก็ถักต่อไปเลย มันก็จะเป็นถักลงมาเลยไง เป็นถักลงไปเลย แต่อันเนี้ยจะเป็นถักขึ้น ถักวนต่อไปอีก ทำคนละแบบ เดี๋ยวดูซิ เวลาออกเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง แต่ว่า ตัวของป้าจะผอมกว่านะ ตัวถักตาม pattern นี้แก้มจะโยออกมาอีก 7 หลักนะคะ แก้มจะโยออกมานิดนึง อ้วนกว่ากันนิดนึง ของป้าจะผอมกว่า พอได้ประมาณนี้แล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวป้าจะเพิ่ม x อีกสักแถวหนึ่ง เดี๋ยวนะ กะดูก่อน มันน่าจะเป็น เดี๋ยวมันจะลดแถวที่ 30 จะเริ่มมี A A ก็คือการลดใช่ไหม เดี๋ยวมันจะค่อยๆโค้งเข้าแบบนี้ 30 31 32 มันจะลด 3 แถวก็พอดีอยู่นะ ก็พอดีอยู่ได้อยู่ แต้องใช้วิธีกะเอาอย่างเดียวเลยของป้า เพราะว่าขนาดไม่เท่าชาวบ้านเขา แต่ว่าเราถักตามนี้มันจะพอดีเลยนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้ป้าจะเปลี่ยนสีนะ มีคนถามว่าเปลี่ยนสียังไง เปลี่ยนแบบนี้นะคะ เกี่ยวขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอาสีที่จะเปลี่ยนขึ้นมาเลยนะคะ แล้วตรงส่วนที่เปลี่ยนเนี่ยมันจะเป็นรอยหยักนิดนึง เราก็เอาไว้ตรงใต้หู ทำหูยาวๆมาปิดไว้ หรือว่าทำดอกไม้อะไรมาแปะก็ได้นะคะ นี่ แล้วก็ถักทับทั้งสองเส้นไป ถักไปสัก 4-5 หลัก แล้วก็ตัดไหมทิ้งได้เลยค่ะ วิธีเปลี่ยนสีนะ เดี๋ยวช่วงเปลี่ยนสีฟ้านี้ป้าจะขอถัก X ไปอีกแถวหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเริ่มถัก ลดเลยนะคะ ถัก X แถวนี้แถวสุดท้ายแล้วก็เริ่มลดแถวที่ 30 ค่ะ เนี่ยมันจะจับยากเพราะว่ามันเหมือนกับเราถัก สองชั้น ไม่ใช่เหมือนกับเราถักสองชั้นนะ ก็เราถักสองชั้นนั่นแหละ <laughs> ตอนแรกพอป้าถักเสร็จนะ พอถักตัวนี้เสร็จอะ ป้าก็มาจับดู โอ้ยมันเทอะทะ ใครจะใช้ <laughs> แล้วป้าก็ใส่ขวดยาดมนี่แหละ ใส่ นี่ แล้วป้าก็วางไว้บนโต๊ะ โต๊ะป้า โต๊ะทำงานป้า แล้วลูกป้าเดินเข้ามา ลูกป้ามาเห็น อุ้ย น่ารักจังเลย ขอได้ไหม <laughs> ป้ากำลังบ่นว่า โอ้ย มันเทอะทะเกินไป เวลาหยิบก็กลัวหล่น ใครจะใช้ ลูกบอกน่ารัก เออเนาะ คนสมัยใหม่มันต้องเยอะๆเนาะ ใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ ป้าก็เลย เอ้า มีคนชอบอยู่ตัวนี้ เอ้า ชอบก็ชอบ ก็ถัก X ไป ถัก F ไป ก็คือมันน่ารักแหละ แต่ว่าเวลาเราใช้ใช่ไหม ป้าชอบอันที่เป็นขวด เป็นรูปขวดมากกว่า มันชินแล้ว คือเราหยิบใช้เราชินขนาดของขวดแล้วนะ บางทีนอนหลับๆอยู่ ดึกๆเนาะ อยากจับมาทาก็มือคว้าๆไปเอาไว้บนหัวนอนไง เอาไว้บนชั้นเตียงนอนอะ ชั้นหัวนอนอะ แล้วก็ถ้าอยากทาก็เอามือคว้าๆไปก็มาทา ไหมพันกันถักหลายสี คลิปมันน่าจะยาวใคร รีเอานะคะรีเอามันมีวิธีรีไปข้างหน้าเอา จบ หลักสุดท้ายทีนี้ป้าก็จะเริ่มลดนะคะนี่มันก็จะมาอยู่ตรงก้นพอดีเนาะ ป้าก็จะเริ่มลดถักลด ก็จะเป็นแถวที่30 30ถัก 6x แล้วก็ 1A นะคะ1 2 3 4 5 6 6x แล้วก็ 1A คอมเมนต์ที่ถามว่า A ถักยังไงนะคะ A ถักแบบนี้นะคะ เกี่ยวเส้นหน้า2หลักนะคะ แล้วดึงขึ้นมาผ่านเส้น2เส้นนี้ก่อนนะคะแล้วก็ดึงผ่านอีกทีนึงนะคะ2หลักที่เราดึงผ่านน่ะมันจะกลายเป็นเหลือหลักเดียวนะคะใช้เวลาลดงานให้เล็กลงนะคะ2 3 4 5 6เนี่ยนะคะ 6xa A สมัยเก่าก็จะเป็น A สมัยเก่าจะเป็นแบบนี้ไงลง2หลักแบบนี้แล้วดึงลอดทีเดียว งานมันจะอ้วนๆนะคะ A แบบใหม่เขาก็คิดวิธีถักมาให้ดีๆเนาะนี่เขาก็คิดวิธีถักมาแบบนี้เรายังคิดไม่ออกเราจะมาคิด แบบนี้ได้ยังไง <laughs> เราก็ถัก A แบบเก่ามาตลอดพอมาได้แบบนี้มันบางลงนะมันไม่หนาไม่เทอะทะนะคะ เนี่ย1 2 3 4 5 6 6x 1a 2หลักเนี้ยจะลดให้เหลือหลักเดียวเกี่ยวเฉพาะเส้นหน้าแบบนี้ไป2หลักแล้วก็ดึงผ่าน2หลักนี้มาก่อน แล้วก็ผ่านอีกทีหนึ่งนี่ ก็จะได้2หลักเหลือ1หลักได้ตัว A นะคะ1 2 3 4 5 6 6x 1a ป้าจะทำให้ดูอีกตัวนี้ตัวเดียวนะคะ ตัวสุดท้ายนะ เกี่ยว2เส้นด้านหน้านะคะ แล้วก็ดึงผ่าน2เส้นก่อน แล้วก็ผ่านอีกทีนึงแบบนี้นะคะ แถวที่ 30 6x 1a ทำไปจนรอบนะคะ 7 ครั้ง แต่ว่าของป้าน่ะจะได้แค่ 6 ครั้งนะคะ เพราะว่าของป้าเอาอันนี้มาดัดแปลงเอาไง ป้าไม่ได้ถักขึ้นมาใหม่นะคะ ของป้าจะได้แค่ 6 ครั้ง ของพวกเราจะตัวอ้วนกว่าของป้าแก้มใหญ่กว่าของป้า 7 หลักนะคะ เสร็จแล้วแถวที่ 31 ก็จะเป็น 5x 1a ก็ถักแบบนี้ค่ะ ถักไปเรื่อยๆ ตัว A เรารู้แล้วเนาะ เราก็ถัก แถวที่ 32 4x 1a พอถักถึงแถวที่ 32 ก้นเขาจะลงมาปิดแบบนี้เลยนะคะ ก้นจะลงมาถึงก้นตรงนี้แล้ว ให้ใส่กลางๆออกแบบนี้ แล้วยัดใยสังเคราะห์เข้าไปก่อนนะคะ เนี่ย กลางๆออกแบบนี้ เวลายัดใยสังเคราะห์นะคะ ให้เอาขวดยาดมเนี่ยใส่ไว้ด้วยนะคะ นี่ ใส่ขวดยาดมไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็กางๆตรงนี้ออก แล้วก็ค่อยๆยัดลงไปนะคะ เอาพวก อะไรแหลมๆดันๆลงไปนะคะ เอาแหนบเอาอะไรดันๆลงไป ก็จะเป็นใส่ตรงขอบเนี่ยบางๆนิดนึง แล้วก็มาใส่ตรงแก้มเนี่ยเยอะๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ใส่ตอนนี้เดี๋ยวเราถักปิดมันจะใส่ไม่ได้นะ ต้องมาถึงประมาณเนี้ย ถักมาถึงประมาณนี้ หรือตอนนี้ก็ใส่ได้บ้างแล้วนะคะ ใส่ไปถักไป เดี๋ยวป้าจะถักอีก2แถวให้มาถึงตรงนี้ แล้วป้าก็จะค่อยๆยัดใยสังเคราะห์ไปนะคะ ก็ถักตามแพทเทิร์นไปเลยค่ะ พอยัดใยสังเคราะห์เสร็จแล้วนะ มันก็จะเป็นแถวที่ 33 34 35 เนี่ย ตัว A มันจะเพิ่มขึ้นตัว X จะลดลงนะคะ